ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าว เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของอีวานบานาลัน สื่อมวลชนชื่อดังของอินโดนีเซีย กับผู้บริหารสูงสุดของคาวาซากิมอเตอร์อินโดนีเซีย นั่นก็คือมิสเตอร์จิน อิโนอุเอะซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า ขณะนี้คาวาซากินั้นกำลังซุ่มพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ โดยจะมีการใช้เมืองไทยของเราและอินโดนีเซีย เป็นฐานการผลิตร่วมกัน สเปคของอินโดนีเซียก็คือขนาดเครื่องยนต์ 250 ซีซี ส่วนสเปคของเมืองไทยอยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 ซีซี ก็อยู่ที่ว่าคาวาซากินั้นจะตัดสินใจวางเครื่องยนต์ไว้ตรงไหน เริ่มต้นที่ 350 ซีซี เท่ากับ Honda หรือจะก้าวข้ามไปที่ 400 ซีซี เพื่อชิงความเป็นผู้นำในกลุ่มของ Big Scooter มีแฟนคลับของคาวาซากิหลายคน สอบถามกันเข้ามาด้วยความตื่นเต้นครับ ทุกคนอยากให้คาวาซากินั้น เปิดตัว Big Scooter กันเร็วๆ ถามว่าปลายปีนี้จะมีการเปิดตัวหรือไม่ มาถึงชั่วโมงนี้ ผมมีความคิดครับว่า การที่ผู้บริหารสูงสุดชาวญี่ปุ่น ที่ดูแลการขายของอินโดนีเซียนั้น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้ มีความเป็นไปได้สูงครับว่าการเปิดตัวของ Big Scooter นั้นน่าจะมาเร็วกว่าที่คิดครับ อย่างเร็วสุดก็คือ ปลายปีนี้ที่งาน Eicma Show 2024 จากนั้นก็จะมีการเปิดตัวที่เมืองไทยและอินโดนีเซียพร้อมๆกัน การที่ผู้บริหารสูงสุดชาวญี่ปุ่น ที่คุมการขายอินโดนีเซียนั้น เมื่อให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้ว ถ้าต้องรอไปยาวนานอีก 2 ปีข้างหน้า คงจะช้าเกินไป ดูจากรูปการแล้วคาวาซากินั้น เดินหน้าพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์มาก่อนหน้านี้แล้วอย่างน้อยก็ 1 ปี หรืออาจจะ 2 ปีที่ผ่านมา และปลายปีนี้มีลุ้นกับการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ จากคลิปที่ผ่านมา สังเกตดูก็จะเห็นว่า ผู้ชมในรายการนั้นต่างก็มีความคาดหวัง อยากให้มีการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์เข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลายคนบ่นว่ามาช้าเกินไปหรือเปล่า แต่มาช้าก็ดีกว่าไม่มาครับ ส่วนใหญ่เชื่อว่าคาวาซากินั้นจะตั้งราคาบิ๊กสกูตเตอร์แพงกว่าคู่แข่งทุกค่ายอย่างแน่นอน เพราะว่าดูจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วคาวาซากินั้นตั้งราคาแพงกว่าทุกยี่ห้อ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจถ้าคาวาซากิเมืองไทยจะเปิดราคาบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแล้ว แพงกว่า X-Max ของ Yamaha หรือแพงกว่า Forza 350 ของ Honda ทุกคนอยากให้คาวาซากินั้นจัดหนักจัดเต็มด้านเทคโนโลยี ไม่มีกั๊ก upside down จะได้ไหม ดิสเบรกหน้าคู่ จะได้หรือเปล่า
Experience the sheer fun,
หน้าจอสี
style,
TFT ต้องมา
practicality, and convenience that
ซึ่ง ถ้ามาทั้ง 3 อย่างนี้ราคาแพงกว่า Honda Yamaha แน่นอนครับถ้าแพงกว่าไม่มากก็มีลุ้นนะครับว่า
offers. Drawing influences from the Ninja family, the angular cowl,
คาวาซากินั้น
impressive twin headlamps, and dramatic LED taillight
จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในตลาดมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยแต่ถ้าเปิดราคาออกมาแล้วแพงกว่าทุกค่ายอย่างมากมายแม้จะ
be the start of a styling and engineering journey that reveals a machine with a formidable character worthy of Kawasaki.
มีออปชั่นที่เหนือกว่า แต่ก็ไม่ แน่ว่าจะขายได้ดีหรือไม่ ปัจจุบันนี้
Powered by a fully automatic 399cc single-cylinder water-cooled engine,
เส้นแบ่งราคาของ Big Scooter ในเมืองไทยถูกขีดไว้ไม่เกิน 200,000 บาท ถ้าเกินกว่านี้หลายคนยังรับไม่ได้
the J300 isn't suited to the precision of city commuting and the hustle of the urban environment as it is to relaxing weekend
ดูจาก ยอดขายของ Vespa ขนาด 300 cc ซึ่งมีตัวเลขการขายที่น้อยมากเพราะว่ามีราคาเกิน กว่า 200,000 บาทขึ้นไป
out of town, on highways or twisting country roads.
แต่ถ้า เป็นตัวราคา 140,000 150,000 บาท กลับมียอดขาย
With twin adjustable rear shock absorbers
สูงสุดของเวสป้าในขณะนี้ นั่นก็หมายความว่า
tunable for solo and passenger carriage,
แสนกลางๆ แสน ปลายๆทุกคนยอมรับได้
suspension duties at the front end are precisely controlled by 57mm telescopic forks,
ยอดขายของ Yamaha X-Max 300 ยืนยันไว้และ Forza 350 ก็สร้างสถิติยอดขาย
offering a sporty,
สูงสุดเอาไว้ในขณะนี้
comfortable ride.
เพราะฉะนั้นถ้าราคาของ Kawasaki Big Scooter รุ่นใหม่อาจจะเป็นเครื่องยนต์ 350 หรือ
Disc rotors in front and rear, active
400 cc
twin discs calipers,
ไม่ควรเกินไปกว่า 200,000 บาทครับ
and certified high-quality steel mesh cases,
ถ้า Kawasaki ทำได้ในราคา นี้
plus the option of ABS,
ผมบอกเลยครับว่า
the J300
ยอดขายถล่มทลายแน่นอน แต่ถ้าราคาเกินกว่า 200,000 บาทโอกาสในการขายก็จะน้อยลงครับ
and maneuverability are indeed impressive.
และก็ไม่แน่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือ
For the scooter owner, nothing is more important than style and convenience.
เปล่า ดังนั้น เส้นแบ่งของราคา ระหว่างต่ำกว่า 200,000 มากกว่า
And from a riding perspective, the J300 offers a stunning riding environment
200,000 จะมีผลต่อ การขายอย่างมากมายครับ วันนี้ถ้าคาวาซากิ ไม่สามารถพลิกตลาดได้
combined with a range of clever detailed features.
ดีลเลอร์ทั่วประเทศ จะค่อยๆ ล้มหายตายจาก
From the span adjustable brake levers offering comfort for all hand sizes,
วันนี้เหลือเพียงไม่ ถึง 20 แห่งแล้วทุก โชว์รูมอดทน อดกลั้น รอวันที่คาวาซากินั้นจะกลับ
to the shutter-protected ignition switch,
มายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
the design team has considered
ขอ Product Champion เข้ามาทำตลาดแบบถล่มทลาย
every aspect.
ซึ่งก็มีเพียง Big Scooter รุ่นเดียวในขณะนี้ที่คือความหวัง
Considering the metallic style handlebar cover
ล่าสุด
and the convenient
ยอดขายของคาวาซากิในเมืองไทย
with its 12-volt accessory socket,
ช่วง 4 เดือนแรก ที่ผ่านมา
the rider's eyes conform to the highly specified instrumentation with easy-to-read speedometer, rev counter, and an array of flashing lights.
ของพ. ศ. 2567 ทำได้เพียง 547 คันน้อยกว่า 4 เดือนแรกของปี 2566 ที่ทำได้ 839 คัน
Looking forwards and then down, the J300 rider will appreciate the fierce
น้อยกว่า 4 เดือนแรกของปี 2565 ที่ทำได้ 2,223 คัน เห็นชัดเจนนะครับว่า
finish of seductive bodywork.
ยอดขาย
Clever features like cargo hook and foldable
ลดลง อย่างมากมาย โดยเฉพาะเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำสถิติตัวเลขการขายน้อยที่สุดเพียงแค่
delivers Kawasaki style, convenience, performance,
115 คันเท่านั้น และเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะผ่านพ้นไป
practicality to the scooter arena.
มีลุ้นครับ ว่ายอดขาย
Now is the time to push your mobility boundaries.
ของคาวาซากินั้นจะปรับตัวลดลงต่ำกว่า 100 คันต่อเดือน
Experience a brave new world
ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่ น้อยที่สุด
with the new
ตั้งแต่มีการตั้งโรงงานคาวาซากิในเมืองไทยเกือบ
J300 from Kawasaki.
50 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการเปิดตัวของ Big Scooter รุ่นใหม่ มันคือความหวังสุดท้ายของคาวาซากิที่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ